ประหยัด ธานะราช ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร วันนี้ผมจะลงพื้นที่ ชุมชนเผ่ากะเลิง โดยสัมภาษณ์กับรองประธานสภาชนเผ่าพื้นเมือง อาจารย์ชัยยุทธไวยเนิดลือ และท่านเป็นนายกเทศมนตรี ตำบลกุดแฮดอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครด้วยครับ
จะต้องขึ้นทะเบียน เป็นวัฒนธรรมเพราะเป็นมาอยู่แล้วเป็นก่อนกฎหมายแล้วบุญ12เดือนของเรานี่คืออย่างครับลุงยุทธ
อันแรกครับบุญปริวาสกรรมอันนี้เกี่ยวกับพระหรือเพิ่นเข้ากรรม
ครับ เอายาวเลย
อันที่สองนี่บุญ กุลาน
ครับ3
บุญกุลานอันที่สามก็เลี้ยงปู่ตาบุญกองเข่าเดือน 3บุญเดือน3ว่าง่าย
4 ครับ4
เดือน4บุญพระเวสสันดรหรือบุญมหาชาติเดือน5สงกรานต์
5 6
6บุญบั้งไฟ
7
7ชำระบ้านชำระชำระ
8
8เข้าพรรษา
9
9เข้าประดับดิน
10
10เข้าสาก
11
11ออกพรรษาบุญกฐิน
ครับ12
12ก็ ลงกระทอยลอยกระทง จบพอดี
นี่จบพอดีประเพณีอันนี้มีมาแต่ดั้งเดิมบ่จำเป็นต้องเอาขึ้นเป็นทะเบียนระดับจังหวัดตามที่กระทรวงมหาดไทยว่าเพราะว่ามันเกิดก่อนกฎหมายนี้เกิดนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ชัยยุทธไวยเนิดหรือนายกเทศมนตรีตำบลกุดแฮดและก็ ประธานสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยและก็หัวหน้าไทยกะเลิงครับอันนี้เป็นความรู้เล็กๆเลยครับขอบคุณครับ
อย่าว่าหัวหน้าแหม
ผมประหยัด ธานะราช ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร วันนี้ผมจะลงพื้นที่ ชุมชนเผ่ากะเลิง โดยสัมภาษณ์กับรองประธานสภาชนเผ่าพื้นเมือง อาจารย์ชัยยุทธไวยเนิดลือ และท่านเป็นนายกเทศมนตรี ตำบลกุดแฮดอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครด้วยครับ